หมูแย่ง ใช่ไหม
FARM♥RUK ชาแนล ภูมิใจเสนอ
ไก่ทำไมเป็นหมูคะ จากไก่กลายเป็นแมว
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ชอบกินผักต้มมาก อร่อยมากเนี่ย
จากไก่ไปเป็นแมว
ไม่น่าเชื่อ
อืม
อ๋อหัวท้าย
ไม่น่าเชื่อ
อ๋อหนูต้องวาดไก่แต่หนูวาดไก่เป็นหมูเหรอ
หนูวาดตรงเป๊ะตามที่คนข้างหลังวาดมา พี่ดูถูกฝีมือการวาดรูปผมไม่ได้นะคะ
ก็จริง
พีทไม่มีความสามารถในการวาดรูปได้เท่าแก้มบุ๋มปิยดาสิทธาชัยค่ะ
คือวาดรูป abstract เป็น
โหให้บุ๋มวาดแข่งกับพีทถ้าพีทจะเอาแบบแนวนั้นบุ๋มก็ทำได้ค่ะ
นี่หัวท้ายบุ๋มตกรอบแต่คนแรกเลยเหรอ
หัวท้ายแก้มบุ๋มไปไวมาก ฉันเล่นไปถึงสุดท้ายฉันก็จะไม่ได้อะไร ฉันลงเลยดีกว่า
คุณบุ๋มอยู่นานสุดก็เลยตกรอบไป
ใช่เหรอ
อยู่นานกว่าเพื่อน อยู่ข้างในนานกว่าเพื่อนจนพี่แก๊ปโผล่ก่อนเพื่อน
อ๋อ อ๋อหมายถึงอยู่ในกล่องปะ
อยู่ในกล่อง
หนูอยู่ในกล่องนะขนาดเลย
นานจนแบบนานมาก
แล้วนั่งทำอะไรอ่ะ
ฟังเพลงแบบปวดหูอะพยายามอย่าเอาออกมาเพราะว่าเจ็บรูหูมันเสียงดัง นี่คุยกับคนก่อน
ได้ค่ะ ทุกคน
เป็ดไปไหนอะ
ตามล่าหาเป็ด
เจ็บท้องอะ
จะบอกว่า แผนการของพรุ่งนี้ก็คือ อีกรอบหนึ่งเราจะไปขายน้ำพริกปลาสลิดนะ ทุกคนช่วยมาดูน้ำพริกปลาสลิดด้วยนะครับ แต่เขาบอกอร่อยมาก ตอนนี้ confirm โดยแก้มบุ๋มและพี่จุ๋ม รวมถึง
บ้าจริง
ไอคิว
อ๋อใช่พ่อ
เฮ้ยอันนี้อะไร
ทุเรียนพ่อเอามาฝาก
โคก
กินกับโค้กได้เหรอ
มีโค้กได้ห้ามกินกับเบียร์กับแอลกอฮอล์
หรอ
เดี๋ยวผมจะไปตีกันเลยนะคนนี้
พ่อมาฝากไม่กินมันก็จะแบบเสียความรู้สึกอะ
เขาบอกว่าไปฝากบุ๋มอร่อยมากอร่อยมาก
มันจะเสียความรู้สึกมากๆเลยอะ บ้าจริง
แต่มันเป็นฟูนิดเดียวเองนะ
ต่อไปลักยิ้มไม่เห็นแล้วนะรู้ยัง
หรือว่ากินแบบชิมชิมดิ
เดี๋ยว
เอาใหม่
กินแบบชิมชิมพอดม ทุเรียนเป็นของผม
พ่อเอามาฝากพี่พีชพ่อพี่พีชเอามาฝากนะเนี่ย
ฮะ
กางเกงเท่มาก กางเกงนวดค่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าจะใส่ไปทะเล
ก็เดี๋ยวค่อยใส่ไปทะเลไง
ไปแล้วเก็บให้ก็ไม่เอา
เก็บแล้วก็เขียว
เออ ต้องใส่มันสวยนะ
ผมได้เวลาของหวานแล้ว
เก็บเนื้อไว้ก่อน ไม่น่าจะมีใครกินแล้วใช่ไหมคะคุณพีท
ใช่ครับ
พ่อก็มีทุเรียนตลอดเลยนะว่าไม่ได้นะ ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
พ่อก็ชอบเหมือนกันสาวก
ฮะ
ทุเรียน
ควรกินค่ะเดี๋ยวเสียใจผู้ใหญ่ จริง
อันนู้นนะอันนู้นหนูชอบเนื้อแบบนู้นป่ะ
ไม่แฉะอ่ะ
เนี่ยอันนี้ เรื่องเล็กเลย
มันไม่ใช่เนื้อกินอ่ะ มันอร่อยจริงไหมอ่ะ
ลองชิมลองกัดดู ไม่มั่นใจ เขาบอกอร่อยอ่ะ บอกไปแบ่งบุ๋มด้วย
พีทเลือกครูไม่ดีมาให้ผม
พี่ไม่เป็นคนเลือกพ่อเป็นคนเลือก
อ๋อเหรอ
เออ
ดีมากเลยเนี่ยโคตรดีเลยกำลังกิน สุดยอดเลยอ่ะพี่จุ๋มเนื้อถูกต้องกำลังกินสุดๆพ่อรู้ใจถูกใจมากๆ
ไอ้นี่ชิ้นนี้กำลังกิน ชิ้นนี้กำลังกิน อุ้ยมันระเบิดใส่หน้าเขา
คือ พี่จุ๋มถ้าไม่กินเนื้อแบบนี้คือหากินไม่ได้แล้วนี่มันเป็นจังหวะที่ถูกต้องของทุเรียน
ถูกต้องเลย
ถูกต้อง
ถูกต้อง
มันหมู
คือ ทุกอย่างคือเป๊ะ อันนี้แหละผู้เชี่ยวชาญด้านทุเรียนเขาพูดเลยว่าอันนี้คือช่วงเวลาที่ทุเรียนอร่อยที่สุด
ไหนลองชิมดู
เริ่มหายากแล้วนะทุเรียน หน้านี้
เป็นไง
อร่อย
อะไร
ทำหน้าเศร้าทำไม
ฮะ
ทำหน้าเศร้าทำไม
อร่อยเนี่ย
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ